กรณีที่ลูกค้าถูกหลอกเบี้ยประกันภัยนะฮะถ้าต้องจ่ายเบี้ยท่านโปรดตรวจสอบดูว่าตัวแทนนายหน้านั้นนะมีใบมอบอำนาจรับเบี้ยไหม สวัสดีครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ครับกรณีที่ลูกค้าถูกหลอกเบี้ยประกันภัยนะฮะมีวิธีแก้ง่ายๆเลยสิ่งที่ประชาชนนะฮะเจอตัวแทนหรือนายหน้า ไปเสนอประกันภัยเนี่ยไม่ว่าเป็นประกันภัยรถยนต์หรือวินาศภัยทุกชนิดรวมทั้งประกันชีวิตด้วยถ้าต้องจ่ายเบี้ยท่านโปรดตรวจสอบดูว่าตัวแทนนายหน้านั้นนะมีใบมอบอำนาจรับเบี้ยไหมถ้าเกิดมีแสดงว่าถูกต้องแล้ว ก็ปล่อยให้กระบวนการเขาเสนอขายไปถ้าคุณพอใจนะคุณเลือกบริษัทไหนอยากจะให้มั่นใจว่าสมมติคุณเลือกบริษัทกบอกกับตัวแทนนายหน้าในนั้นน่ะผมจุดประสงค์ต้องการ โอนเงินเข้าบริษัทโดยตรงโดยที่ไม่ต้องโอนเงินให้กับตัวแทนหรือนายหน้าท่านนั้นการที่คุณโอนให้กับตัวแทนโอกาสเสี่ยงสูง ถึงเขาจะมีใบมอบอำนาจรับเบี้ยแล้วก็จริงอยู่หรืออาจจะมีตัวแทนบางคนอาจจะทุจริตไม่นำเงินเข้าบริษัท ท่านกลายเป็นกรมธรรม์ที่ไม่มีการคุ้มครองเบี้ยประกันภัยที่ท่านจ่ายไปอาจจะ10,000ดูแล้วไม่เยอะละแต่ถ้าเกิดชนคนบาดเจ็บอาจจะเป็นล้านก็ได้เพราะฉะนั้นกรมธรรม์ไม่คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นขอเบอร์เลขบัญชีบริษัทแล้วเราส่งตรงเข้าไปที่บริษัทนั้นนะเป็นการยืนยันว่าบริษัทได้รับเบี้ยเราแล้วจะได้มีการคุ้มครองให้กับเราละ ถ้าจะไม่คุ้มครองต้องมีเหตุผลเช่น รถคันนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ก็จะปฏิเสธออกมาว่าอ๋อรถคันนี้มีแผลมาเยอะแยะเลยไม่สามารถรับประกันภัยได้ก็จะคืนเบี้ยไปต้องมีเหตุผลถ้าไม่มีเหตุผลนะเวลาชนแล้วบริษัทประกันภัยจะถือโอกาสไม่รับทำไม่ได้ครับนี่คือจุดดีคืออยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยช่วยกันบอกต่อการที่จะจ่ายเบี้ยประกันภัยให้กับใครแล้วแต่เป็นการจ่ายเบี้ยให้กับบริษัทโดยตรงดีกว่า แล้วก็เก็บสลิปการโอนเงินไว้ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองให้ตรวจสอบดูว่าตัวแทนในหน้าอะไรนั้นมีบัตรตัวแทนไหมมีใบมอบอำนาจรับเบี้ยไหม ถ้าจะจ่ายเข้าให้กับตัวแทนรายนั้นก็ทำได้แต่ให้ปลอดภัยสุดคือจ่ายเข้าบริษัทโดยตรงสิ่งที่เป็นประโยชน์กับวันนี้ อยากจะให้ทุกคนไปบอกต่อแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เข้า Facebook หรือ YouTube ให้ด้วยนะเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ